สวัสดีครับวันนี้มาดูระบบปิดเปิด ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผมและระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติในไทรทันตั้งแต่ปี 2015 ขึ้นมาจนถึงปีปัจจุบันนะครับสำหรับรถที่ไม่ได้ติดตั้งระบบนี้มาให้สามารถ ติดตั้งเพิ่มได้นะครับผม อันดับแรกมาดูระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเลยนะครับผมว่าทำงานยังไง นะครับเดี๋ยวผมจะเอาผ้านะครับไปปิดที่เซ็นเซอร์ที่เราติดตั้งเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับ ปิดแล้วไปดูกันเลยว่าไฟหน้าติดหรือเปล่าครับผม นะครับผมตอนนี้คือไฟหน้าติดแล้วนะครับติดอัตโนมัติ ผ้าที่เอาไปปิดก็หมายถึงว่ากลางคืนแล้วมืดแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเอาผ้าออกนะครับดู ว่าไฟหน้าจะดับไปไหม ไปดูนะครับผม ตอนนี้ไฟหน้าก็ดับไปแล้วนะครับผม ต่อไปเรามาดูระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ฉีดน้อยก็ปัดน้อยนะครับถ้าฝนน้อยก็ปัดน้อยทีเดียวปัดให้ ถ้าฝนหนาก็ปัดหลายครั้งนะครับ ปัดเร็วเห็นไหมครับ ถ้าฝนตกแรงเลย จะปัดเร็วมากนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับสามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะครับผม สวัสดีครับ